อ้าปาก
ขอโทษ
อ่ะอม 3 วิแล้วค่อยเอาออก
โห3 วิด้วยเป็ด
อ๋อโอเคงั้น
3 วิ
พ่นใส่หน้าได้ป่ะ
ให้พ่นใส่ร่างพี่เมย์
แล้วแต่
เอาไปถอดซ่อมแล้ว
อม
ไม่ได้
รักไหม
ดัดฟันอยู่
รักกันไหม
ดัดฟันอยู่
รักกันไหมที่เขียนมาไม่มีความหมายนะ
ที่เขียนมาไม่มีความหมายโอ้ย
เขียนว่าอะไรบ้าง
ฮะ
เขียนว่าอะไรบ้าง
ช่วงนี้อาจจะเจอกันบ่อยหน่อย
อืม
เพราะว่า
อะไรเพราะว่า
ทำไมทำเสียงสอง
ทำไมเสียงสอง
เสียงสอง
เอาพูดว่าอะไรแล้ว
เสียงในความคิดของเขาอะ ช่วงนี้อาจจะเจอกันบ่อย
เขาไหนเขาไหน
เขาเองมั้งไอ้บ้าเธอแหละ
เดี๋ยวนี้เขาพูดกันแบบนี้
เธอชื่ออะไรเธอชื่ออะไร
อะไรนะ
ชื่ออะไร ชื่ออะไรอย่ากดดันเขาสิก็จำไม่ได้
จำได้หมดเนี่ยแหละ
ชื่ออะไรอ่ะ
น้อง
น้องอะไร
เอฟฟี่ชูวี่เชลิกี้จุ๊บจุ๊บกระดิกกระดิ
เปลี่ยนชื่อทวิตนะยาวไป อย่าเปลี่ยนชื่อทวิตนะสวัสดี
เอฟฟี่ชูวี่ไปตั้ง
พี่ชู
ละฝากของละ
ชื่อในทวิตเตอร์เอฟฟี่
ชูวี่เหรอ
เอฟฟี่ชูวี่มณีเด้ง
อ่ะคืนนี้ไม่ตั้งให้ทีบอ่ะทำไมไม่เหมือนเดิมวะ
คดีเด้ง
เอฟฟี่ชูวี่มณีเด้ง
มันดีเด้ง
เจ็ดสี
เด้ง เอาอีกเพราะ
แปลงร่างเป็นจูเรนเจอร์
อะไร
อาปากอาปาก
ยิ่งดิก
คุยอะไรกันเนี่ย
ยิ่งดิกยิ่งพอเจอ
อาปากแล้วอมก่อน
คุยอะไรกัน
ลงมาแล้ว
เอาเร็วดิ อ่ะ
ซีดีโตแล้วเนี่ยรุ่นเดียวกัน
เร็วเร็วเนี่ยปนุ่มรอเนี่ยไม่กลับบ้านเนี่ย
ไม่เอาสกปรกเชื้อโรค
เอาแค่นี้ให้ไม่ได้
เอาแค่นี้กินไม่ได้
เออนี่ให้กินไม่ได้เนี่ย
พอกันเลย
พอกันทั้งพ่อทั้งลูกเลย
อ่ะเร็วเร็ว
นึกว่าพ่อจะห้ามไม่
ซีดีเอามาจากไหนเอามาจากพื้นตรงเนี้ย
เว้ยแป๊บเดียวมันยาก
เช็ดให้แล้วแหละเช็ดให้เช็ดให้ละ
เช็ดกับตีนด้วย
เช็ดตีนอะไรนี่ขานี่เอาเร็วเร็ว
ดีๆอย่าทำอะไรให้เกียรติทรงผมเอฟด้วย
เร็วเร็วเร็วที่
เอาเลย
อ่ะขอแป๊บเดียวผมปุ๊บอ๋อไม่สกปรกหรอ
โอ้
ยังลบคอยไปลบของมันสกปรกที่ไหน
เป็นพี่พี่จะใช้ฟันกัดเว้ย
เอาอะ
อ่ะหนึ่งเอาปาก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 กว้างๆดิเร็วเร็ว เฮ้ยเร็วมันยังไม่เข้าเลยเร็ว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 ซีเรียสเลยอ่ะกว้างๆเร็วเร็ว มานี่เร็วอ่ะ อ่ะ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  ดีมาก ไปละ
เอ๊ะก็ไอ เอฟก็ไม่บอกนะมองตาปิ๊บปิ๊บไม่หยุด
ไปแล้วไปแล้วเจอกัน
บ๊ายบายวันอาทิตย์นะ
เอากินน้ำไหม
ไม่เป็นไร
เจอกันวันอาทิตย์
เจอกันวันอาทิตย์ด้วย
เอาเนี่ย
คือวันนี้